ปิดรับบริจาคแล้ว เปิดจำนวนเงินทั้งหมดที่โตโน่ได้หลังว่ายน้ำข้ามโขง ปิดรับบริจาคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ที่โตโน่ ภาคินได้จัดโครงการว่ายน้ำข้ามโขง เพื่อระดมทุนช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ มอบให้กับโรงพยาบาลนครพนม จังหวัดนครพนม และโรงพยาบาลท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว โดยสรุปยอดเงินบริจาคทั้งสิ้นอยู่ที่ แปดสิบสองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ท่ามกลางการแสดงความยินดีของชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย